วันนี้ก็ ฤกษ์ดีนะฮะ ปล่อย Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ อีกหนึ่งคันนะฮะ คันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดเลยนะฮะคันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าใส่กันลายพร้อมนะตอนนี้นายช่างของเราก็กำลัง ตรวจเช็คนะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กเลยนะฮะ Wave หนึ่งร้อยสิบ นี่มีให้เลือกอยู่ ห้า สีนะฮะสำหรับตัวล้อแม็กนะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีน้ำเงินนะครับสีดำเหลืองนะครับสีขาวน้ำเงินแล้วก็ สีเทาดำนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีแดงนะจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ตรวจเช็คก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ วันนี้นี่ลูกค้ามา ซื้อ คันที่สามแล้วของวันนี้นะฮะ ก็วันนี้ฤกษ์ดีมากนะครับก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับผมนะฮะ มีทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะ คันนี้ลูกค้าก็เดินสอบถามมาหลายร้านนะฮะก็ มาที่นี่ถูกใจในราคาเงินสดนะฮะของเราเลยนะครับของเราขาย สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย รวมจดทะเบียนเลยนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะครับ นี่ฮะ ของเราขายตามป้ายนะก็จะมีค่าจดทะเบียนอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับเนี่ย ราคาที่ติดมากับรถนะ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ แต่ว่าของเราก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพัน บาทนะครับก็ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เนี่ยราคาติดมากับรถ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย นะของเราเพิ่มอีก หนึ่งพัน ก็เป็น สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย รวมจดทะเบียนนะครับ นี่ฮะคันนี้ก็ประหยัดน้ำมัน เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะ คันนี้ก็ ลูกค้าบอกว่าอยากได้เวฟร้อยสิบล้อแม็กสีแดงนะราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะ ก็เลยบอกลูกค้าไปว่า สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ลูกค้าบอกว่าโอ้ราคาดีมาก ก็เลยจัดเป็นเงินสดเลยนะครับ แล้วก็ใส่ตะกร้าใส่กันลายพร้อมนะครับ เพราะว่าของแถมในของเราก็จะมีหมวกกับเสื้อนะแต่ว่าลูกค้าบอกว่า ไม่อยากได้หมวกกับเสื้อของเราก็ลดเพิ่มให้ลูกค้าอีกสี่ร้อยบาทนะครับ ครั้งแรกก็ ของเราก็จะเติมน้ำมันให้หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่สีแดงนี่สวยนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ชอบโทนสีแดงนะฮะ สีแดงนี่ก็สวยนะฮะสีแดงนี่ข้างหน้านี่จะเป็นสีแดงเงานะครับตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆสายบรรทุกนะฮะหรือว่าเอาไปต่อพ่วงต่อซาเล้ง แบบนี้ก็ดีนะฮะเห็นคุณพ่อคุณแม่นะซื้อไปใช้งาน เอาไปต่อพ่วงนะหรือว่าเอาไปใช้งานก็ส่วนมากก็เอาเป็นเวฟร้อยสิบนะเขาบอกว่าชอบยางยางมันใหญ่นะครับนี่ครับ ยางหน้านี่ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ นะหรือว่า สองจุดห้าศูนย์ นะส่วนยางหลังนี่ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เนี่ยตอนนี้ช่างนายของเราก็กำลัง จะใส่กันลายนะเพราะว่าคันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าใส่กันลายด้วยนะครับ กันลายนี่ใส่ง่ายนะ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นี่ตะกร้ากันลายนี่ใส่ง่ายนะ กันลายก็น็อตสามตัวนะส่วนตะกร้าก็น็อตข้างหน้าสามตัวนะถ้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่ใส่ยากนะครับ ต้องถอดฝาครอบออกมาแล้วก็ใส่ขายึดนะครับ แต่ว่าต้องระวังนะฮะสำหรับท่านใดที่ ไปใส่เองนะเพราะว่าน็อตนี่ ถ้าขันไม่ดีนี่จะรูดนะ เพราะว่าครั้งแรกนี่ขันจะแน่นนิดหนึ่งนะฮะบางตัวนะครับผมนะครับ เนี่ย ตรวจเช็คก่อนส่งมอบลูกค้านะสำหรับเวฟร้อยสิบ ช่างนายของเราก็กำลังตรวจเช็คนะ ส่วนช่างท็อปของเราก็นี่ฮะ กำลังขึ้นวงล้อซี่ลวดนะฮะ คันนี้ลูกค้าก็ออกรถใหม่นะแล้วก็ เป็นตัวล้อแม็กนะซื้อดุมมาให้ ของเราเปลี่ยนให้พร้อมเลยนะครับนี่ฮะ ดุมตัวใหม่วงล้อตัวใหม่นะ ของเราก็รับซ่อมด้วยนะครับ นี่ ลูกค้าบอกว่า ซื้อเวฟไปนะอยากเปลี่ยนเป็นล้อซี่ลวดนะของเราก็จัดให้นะครับเนี่ย แต่ว่าคันนี้ลูกค้า เอาแบบเดิมๆนะฮะคนละคันกันนะครับ เนี่ยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ชอบโทนสีแดงก็แนะนำสีแดงตัวนี้ก็สวยนะ จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อน สีแดงนี่ก็ มองเห็นแต่ไกลเลยนะฮะ เห็นพี่ๆเพื่อนๆบอกว่าสีแดงนี่มองเห็นแต่ไกลนะฮะแล้วก็ ใช้นานนะสีไม่ค่อยซีดนะฮะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับผมนะฮะเพราะว่าสี ของตัวล้อแม็กนี่มีให้เลือกอยู่ห้าสีนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นี่มีให้เลือกอยู่ สี่รุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นดัมเบรกหน้าหลังนะตัวนั้นก็ตัวธรรมดานะครับ ตัวธรรมดานี่ของเราขายเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะครับ ตัวธรรมดานี่มีเฉพาะสีดำอย่างเดียวนะครับ อันนั้นทางร้านขายอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหกร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะก็จะเป็นตัวล้อซี่ลวดสตาร์ทเท้าดิสหน้านะครับ ตัวนั้นก็ตัวที่สองนะของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ วันนี้อัปเดตราคาให้นี่ทั้งสี่รุ่นเลยนะครับ ตัวที่สองตัวดิสหน้าสตาร์ทเท้า ล้อซี่ลวดนะฮะ สี่หมื่นสามพัน บาทรวมจดทะเบียนนะครับ แล้วก็ตัวรองท็อปนะก็จะเป็นตัวล้อซี่ลวดนะดิสหน้าสตาร์ทมือ สี่หมื่น ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ตัวท็อปตัวนี้ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ล้อซี่ลวดกับล้อแม็กนี่ราคาต่างกันอยู่ สองพัน นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะฮะที่ สนใจ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ ล้อแม็กตัวนี้ตัวท็อป สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะถ้าตัวล้อซี่ลวดก็ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ราคานี้รวมจดทะเบียนเลยนะครับเนี่ยใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะฮะ ใส่ตะกร้าก็ เป็นตะกร้าหน้าของแท้เลยนะฮะนี่ฮะ ตะกร้าหน้านี่ใบละสองร้อยหกบาทนะฮะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อตะกร้าก็ได้นะครับ ส่วนการลายหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยางลายใหม่นะฮะยางก็จะเป็นของดูโรนะครับนี่ครับ ยางลายนี้สวยนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ มาซื้อก็จะถามว่ามียางของดูโรไหมนะฮะนี่ฮะสวย Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นี่ ถ้าตัวล้อแม็กนี่มียางให้เลือกอยู่สองลายนะก็จะเป็นดูโรตัวนี้นะ เหมือนลายไฟเลยนะครับแล้วก็ลายของวีระเบอร์ตัวนี้นะฮะนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นลายของวีระเบอร์อันนี้ก็ร้อยสิบเหมือนกันนะฮะสีน้ำเงินนะครับนี่ฮะลายยางนี่ วีระเบอร์กับดูโรนะครับ แต่ความทนนี่ น่าจะเท่ากันแหละครับผมนะเพราะว่า Honda เขา ให้เราเลือกนะเอามาใส่ให้เราเลือกนะครับแต่ว่าตัวล้อซี่ลวดนี่ บางคันนี่ได้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับ แต่ตัวล้อแม็กนี่ จะไม่ได้ของ ไอ อาร์ ซี นะฮะได้เฉพาะล้อซี่ลวดนะฮะ ล้อซี่ลวดก็บางคันนะครับผมนะฮะได้ยาง ไอ อาร์ ซี นะครับ นี่สีแดงนี่สวยนะครับ ตอนนี้นายช่างของเราก็ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับรอเติมน้ำมันให้ลูกค้านะฮะ ของเราก็จะเติมเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะฮะครั้งแรกนะครับ ลูกค้าอยากเติมเก้าสิบห้าก็ได้นะเพราะว่ารุ่นนี้ก็รองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้าแล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับ เติมครั้งแรกก็เติมให้หนึ่งร้อยบาทนะครับให้ลูกค้าขับกลับบ้านนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับนี่ฮะ ประหยัดมากนะครับนี่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับ ส่วนราคาก็ตามนี้เลยนะ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย นี่คือราคาตัวรถของเราก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพัน บาทนะของเราขาย สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย รวมจดทะเบียนเลยนะครับ เนี่ยน้ำมันหนึ่งร้อยก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นายช่างของเราก็ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับเราส่งมอบลูกค้า คันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดเลยนะฮะเงินสด สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับร้านบุรีรัมย์ยนตการนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้นะฮะหรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไม่รู้ราคานะฮะ ถูกใจในราคา สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทสอบถามเข้ามานะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ อันนี้ก็สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เครื่องตัวใหม่นี่เงียบมากเลยนะครับเนี่ยเงียบกริบเลย อันนี้เครื่องติดแล้วนะฮะ ก็อุ่นเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ก็มีให้เลือกอยู่ ห้า สีนะฮะสำหรับตัวล้อแม็กนะฮะก็จะมีสีแดงสีดำเหลืองนะครับ สีขาวน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินแล้วก็สีเทาดำนะฮะ ตอนนี้ลูกค้าก็ทำสัญญาเสร็จแล้วนะฮะจะมารับรถแล้วนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ